ตื่นเช้ามากับพามา เบื้องหลังบ้านนะครับ มื้อนี้มืดฝนครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน สองมื้อแล้วครับมืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสองมื้อแล้วมืดหมดเลยท้องฟ้า วันนี้ เบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้ยินข่าวว่าฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อเช้านี่ก็ตกลงมาเที่ยนึงแล้ว ก็ยังมืดอยู่ สิพามาเบิ่งอัน มาเก็บอัน ถั่วพูครับผมปลูกถั่วพูไว้ครับ เดี๋ยวมันสิแก่ก่อนครับเก็บไป ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เปลี่ยนมีแนวกินกับครับโอ้ยยาวแล้วครับเป็นศอกแล้วครับ ศอกกี่คืบครับ หนึ่ง สองสองคืบครับ ตัวนี้ผมก็จะเก็บได้ครับดอกก็ท่านในนั่นดอก มันสิแก่ก่อน แก่ก่อนสิบ่แซ่บครับโอ้ยพุ่นน่ะยุงเทิงพุ่นนะครับ ดอกมันหล่นแล้วเก็บเลยครับ โอ้ยในเก็บถึงนั่น เว้าว่าซั่นได้ สุดคำ ตกมาแล้วฝน พุ่นน่ะยุงสูงสิได้เอาอัน อยู่ทั้งต้นกระท่อมใบกระท่อม ทั้งต้นกระท่อมครับ หน่วยใหญ่หน่วยยาวแล้วครับ จังไดนี่ <coughs> ถ้าดอกมันสุดเดี๋ยวผมจะเก็บเอาครับ ผมจะเก็บได้ หลายเลยครับ พุ่นน่ะอยู่ฝั่งบ่เห็นแท้ก็สิปล่อยไว้ให้มันแก่แล้วครับ นี่นี่ไม่ค่อยสิได้ ตกแล้วตกแล้ว โอ้ยแก่หลายแล้วครับคุณอายุน จะได้ขึ้นเก็บแล้วครับ หน่วยหน่วยยาวแล้ว ฝนตกแล้วน้องเอ้ยว่าเขาจะมาตัดต้นไม้วันนี้ครับ ตัดต้นไม้อันไปเหี่ยว โอ้พุ่นน่ะ ยุงเทิงหมดครับ หน่วยใหญ่ เดี๋ยวไปเอาบันไดก่อนครับพี่น้อง ครับเอาบันไดมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะขึ้น บ่เอาบันไดก็บ่ได้ มันจะสูงครับ ใหญ่อยู่ทั้งต้นนั่นใบกระท่อม โอ้หลายด้วยครับนี่ ผมจะเอา หน่วยที่มันนั่นดอกมันหล่นแล้วครับ ถึง <coughs> โอ้ยใบกระท่อมเต็ม นี่แล้วครับใบกระท่อม เต็มหลังคาแล้ว ครับหน่วยใหญ่หน่วยยาว ยาวอาดลาดเลย หลายครับเก็บไว้ครับเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวมัน สิแก่ก่อนครับโอ้ยหน่วยนี่แม่พี่น้อง อืมหน่วย แก่แล้วบ่ฮู้ เอาเลยเหรอครับ กินกับตำหุงแรง วางมันนี่ก่อน แก่ พอดีแซ่บๆนะครับ นี่ดอกมันก็ร่วงแล้วนะนี่ นี่ยัง ยังปุ่นยังหลาย ยังไงเขาจะไปเอาได้ ขึ้นอีกหน่อยกัน อย่า นี่มัน ดอกมันยังอยู่ครับ โอ้ยทางต้นต้นกระท่อมนี่หลายแท้ครับพี่น้อง ต้นกระท่อมนี่หลายครับ แต่มันหน่วยว่าท่านได้แก่ครับ ปล่อยไว้ครับสักอาทิตย์นึงนี่ เต็มเลย ปลูกมากก็ได้กินแท้ครับ พันเหนียวมาจากกันไอ้เล็กมันไต่ ขอขึ้นมาปลูก หน่วยเง่าเหรอครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว จวน นี่เป็นไรครับมัน มันเดี๋ยว สัก อยู่ทั้งหลังคาผมก็หลายครับ แต่ผมจะพอแล้วครับ แค่นี้แหละ ยอดครับ ปลูกได้กินนี่ดิ